สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาแหมแล้วนะเจ้า วันนี้เฮาจะมาทำยำหัวหมูตีนหมูนะเจ้าเนาะ พอดีได้มาตะวานะเจ้า มาเจ้า มาดูวัตถุดิบหลักของเฮาเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า หัวหมูตีนหมูที่เฮาได้เลาะเอากระดูกอย่างออกแล้วนะเจ้าเนาะ ต้มเรียบร้อยนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ หอมแดง ผักป้อมต้นหอมแล้วก็มะนาวเจ้า ปะ มาดูวิธีการทำกันเลย มาเจ้า เอามายำกันเลย ใส่ทุกอย่างลงไปเลยเนาะ นี่ หัวหมูตีนหมูพริกหอมแดงผักตรงนี้นะ ใส่ไปพร้อมกันเลยเจ้า เราจะยั่วกำเดียวเลย หลังจากนั้นใส่ชูรสลงไปเลย น้ำตาลเจ้า ใครชอบหวานก็ใส่นักน้อยก็ได้นะเจ้า น้ำปลาเนาะ เสร็จแล้วมะนาวเลยเจ้า ยำง่ายๆเลยนะเจ้าเนาะ นี่ถ้ามีใบอย่างก็สะระแหน่ใส่ให้นะ หอมดวนนั่นนะเจ้า มันจะหอมนะเจ้าเนาะ อันนี้มันบ่มี เจ้า คลุกเข้ามันเข้ากันเลยเจ้า เอาง่ายๆเลย ทำง่ายๆเลยนะเจ้า เมนูนี่แบบนี้ไอ้อย่างยุ่งยากเลยนะเจ้านี่ อ๋อ ของเราลืมไปเจ้า เหยาะน้ำอันหอมดองลงไปหน่อยก็ได้เจ้า ช่วยเพิ่มรสชาติเนาะ อ่า นิดเดียวพอ ถ้าไผ่บ่มีก็บ่ใส่ก็ได้นะเจ้าเนาะ นี่เจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเนาะ มาเจ้าเอาใส่จานกันเลยกับนี่ เหมาะๆเลยเจ้านี่นะ หอมนะเจ้านี่ นี่เจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับยำหัวหมูตีนหมูนะเจ้าเนาะ ลองเอาไปทำกันดูนะเจ้า รับรองเจ้าเมนูนี้แซ่บแน่นอนนะเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า